ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันนะครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับ จัดขึ้นแบบเรียวๆเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาบางคนก็ดูไม่ทัน นะครับ ก็อยากให้มาอัปเดตนะครับ ว่ามีรุ่นไหนเข้ามาบ้าง จริง ๆ แต่ละวันเนี่ยผมก็จะมีวัตถุมงคลเข้ามานะครับ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะค่อนข้างน้อยเลย นะครับ ก็จะมีเหลืออยู่ในถาดบ้างนะครับ แล้วก็หลายรายการก็มีคนจองไว้ด้วย นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจรายการไหนก็นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยรับประกันแท้สากลแล้วก็ นะครับ ราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ชมที่เข้ามาวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รายการแรกเนี่ยเป็นเหรียญ เจริญพรล่างนะครับ เจริญพรล่างเนี่ยถ้ามีโค้ดตัวยะนะครับ ก็คือเนื้อ มหาชนวนนั่นเอง นะครับ นี่นะครับโค้ดตัวยะบริเวณนะครับ ด้านข้างองค์หลวงปู่นะครับนี่ เนื้อเป็นมหาชนวนนะครับราคาเรียนหากันก็จะนิยมกว่าเนื้อทองแดงธรรมดานะครับ เลข 1857 นะครับ มาในเลี่ยมกรอบนะครับกันน้ำนะครับ นะครับ แล้วก็ถักเชือกเทียนนะครับ ดูคลาสสิกมากๆ ตรงสังฆติหลวงปู่ก็ยังมีโค้ดตัวอุอยู่หนึ่งตัวนะครับ ด้านล่างก็เจริญพร เหรียญนี้มีกล่องเดิมครบนะครับ ด้านหลังก็คือยันห้างมันยันหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ มีเมตตามหานิยม นะครับปลุกเสกในปี 64 นะครับ เป็นยุคแรกๆนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ มีกล่องเดิมครบเลยนะครับนี่วันนี้จะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากัน อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ แบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันเอาราคา เอา1,600 บาทแล้วกันนะครับ มีกล่องเดิมครบนะครับ ราคา 1,600 บาท เนื้อมหาชนวน นะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ นี่เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับปลุกเสกปี 63 เป็นพระปิดตานะครับ ยุคแรกๆแม้กระทั่งพระปิดตาจินดามณีเนี่ยก็สร้างหลังพระปิดตารุ่นนี้ นะครับ ว่ากันว่าเป็นพระปิดตามหาชนนะครับ ในสาย องค์หลวงปู่มหาศิลาเลย นะครับ ชื่อเนี่ยนะครับเป็นนามมงคลมากนะครับ พระปิดตาปลดหนี้นะครับปลดหนี้ปลดทุกข์ปลดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่ เป็นรายการแช่น้ำมนต์นะครับ องค์นี้เนี่ยเห็นกำไลแบบคมๆชัดๆเลย นะครับ ผิวเนี่ยเป็นผิว นะครับ ผิวแช่น้ำมนต์นะครับ ดูง่ายสบายตามากนะครับ แท้ สากลเลยนะครับสำหรับพระปิดตาปลดหนี้ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้นี่ก็คือเนื้อนิยมเนื้อดูง่ายเลยนะครับ จะเห็นเม็ดมวลสารขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะครับ นี่นะครับขอบนี่มีร่องรอยการแช่น้ำมนต์นะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ย ราวๆนะครับเพียงแค่ 4,000 กว่าองค์เท่านั้นที่แช่น้ำมนต์เนี่ยมี 800 องค์เท่านั้น นี่นะครับนิ้วมือยังเห็นคมชัดเป็นแท่งเรียงชิดนะครับ มีเม็ดมวลสารขึ้นอยู่ตามส่วนต่างๆขององค์พระสวยสมบูรณ์นะครับนี่ เนื้อแช่น้ำมนต์ก็จะมีการกระเทาะนะครับมีการบิ่นมีการก่อนบ้างเล็กน้อยนะครับด้านหลังนี่ก็คือยัน เรียกว่ายันคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเบาๆเลยนะครับให้พี่ๆเพื่อนบูชากันเอาราคา 1,900 บาทเท่านั้นมีกล่องเดิมครบเลย นะครับพระปิดตาปลดหนี้เนี่ยหาที่มีกล่องเดิมๆครบเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับในองค์นี้มาพร้อมกับ กล่องเดิมๆนะครับ รายการถัดไปนะครับมาชมเหรียญนี่เหรียญเมตตาพ่อให้รวยนะครับ ผิวเนี่ยเป็นลายเสือแบบนี้เลยลงยาลายเสือนะครับเป็นเนื้อกระไหลทอง นะครับเป็นเขาเรียกว่าเหรียญเมตตาพ่อให้รวยเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ราคาเนี่ยไม่แรงนะครับปลูกเสกพิธีหลัก มีในธรรมเนียบการจัดสร้าง นะครับนี่ประวัติข้อมูลการจัดสร้างในชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีธรรมจักร แล้วก็มีลายกระหนกนะครับสวยงามในลงยาเหมือนลายเสือเลยนะครับสวยงดงามมากด้านหลังนี่เป็นยันเหนือดวง นะครับเลขรันนัมเบอร์1905มาในเลี่ยมพร้อมบูชาแบบนี้นะครับเลี่ยมวินเทจแบบนี้เลย นะครับองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับรับประกันความสวยรับประกันความแท้ เปิดแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันเอาราคาเพียงแค่เอาพัน นะครับเอา 1,400 แล้วกันนะครับผมเอา 1,400 นะครับ 1,400 เพียงเท่านั้นนะครับ เหรียญเมตตาพ่อให้รวย วัตถุมงคลหลวงปู่นะครับรายการลงยาเนี่ยต่ำกว่าพันเนี่ยไม่มีนะครับอันนี้นี่เปิดแบ่งปันเบาๆเลย 1,400 เท่านั้น รายการถัดมานะครับมาชมเหรียญ มังกรคู่อายุวัฒนมงคลของหลวงปู่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาแดงแล้วก็ลงยาขอบ สวยๆเช่นกันนะครับเนื้อเงินลงยาขอบแบบนี้ นะครับลงยาขอบสีเขียวตัดกับ สีแดงรูจมูกโด่งๆคมๆนี่สวยงามชัดเจนเลยนะครับพญามังกรโอ้โหคม นะครับเกล็ดนี่เป็นเกล็ดเลย นะครับแกะแม่พิมพ์ได้สวยงดงามมาก พญามังกรนะครับสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ด้านหลังก็เป็นยันนะครับยันเอกที่อยู่บนแผ่นหลังของหลวงปู่เลยนะครับนี่ เลข418นะครับ มีโค้ดชัดเจนรับประกันแท้ตลอดชีพรับตามหลักสากลเลย นะครับใน ดูแลจนกว่าพระจะถึงมือพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่ มีจิตศรัทธานะครับอยากมีไว้ประดับบารมีอยากมีไว้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันนะครับเอาราคาเอา 3,200 เท่านั้นนะครับ 3,200 นะครับสำหรับ เหรียญมังกร ส่วนเหรียญนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่เหรียญมังกรคู่เหมือนกัน เนื้อทองแดงผิวรุ้งเลข69นะครับหัวเลขมงคลเลย ทองแดงผิวรุ้งนี่เปิดแบ่งปันเอา 1,600 บาทนะครับ รายการถัดไปนะครับมาชม เหรียญเสมาหัวสิงห์มหาจักรพรรดิยอดรวย สุดยอดพิธีมหาจักรพรรดิปลุกเสก59 วาระนะครับ บริษัทสามสิงห์อมูเลตนะครับเป็นคนจัดสร้าง ถวายองค์หลวงปู่นะครับนี่ อันนี้เป็นรายการของ นะครับ ขอบสตะนี่องค์สตะขอบสตะนะครับ จะเห็นว่าเป็นงานปะฉลุแล้วผิวด้านในเนี่ยก็คือลุงๆแบบนี้เลยเลข1096นะครับด้านหลังก็จะลงยัน นี่ นะครับเป็นลงยันที่องค์หลวงปู่เนี่ยท่านเมตตานะครับ หลวงปู่ท่านเมตตาลงให้เลยนะครับเป็นต้นแบบเลยนี่ ก็จะลงโกยสะปุยะอปะนะครับนี่ มหาจักรพรรดิยอดรวยนี่ นะครับด้านหน้านี่เป็นนะครับเป็นเนี่ยองค์เนี่ยเป็นองค์สัตตะนะครับเป็นงานหน้ากากแบบนี้โอ้สวยงดงามมากนะครับราคาจองนี่แพงมาก นะครับวันนี้นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันเอาราคาเอา1,600นะครับผมนี่มีกล่องเดิมครบเลย รายการถัดมานะครับมาชม นะครับ สมเด็จเสือนอนกินรายการที่15นะครับเป็นเนื้อว่านเขาหลง นะครับ รายการที่15เนื้อว่านเขาหลง นะครับแค่ชื่อเนื้อว่านเนี่ยก็ นะครับเข้มขลังนะครับหายากแล้วนะครับเป็นมงคลมาก นะครับสมเด็จเสือนอนกิน เป็นว่านเขาหลงนะครับตรงบริเวณองค์พระก็จะมี ว่านเขาหลงฝังตะกรุดเงิน4ดอกนะครับด้านบนก็มีอุดมวลสารนะครับพระ คมคมนะครับสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยหนาๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังเลข416นะครับด้านหลังเนี่ยก็ยังมีแผ่นตะกรุด นะครับเป็นตะกรุดเหมือนตะกรุดเหล็กเปียกตะกรุดตะกั่วแบบนี้เลยวันนี้นำมาแบ่งปันราคาเบาๆนะครับมีกล่องเดิมครบ สมเด็จเสือนอนกินแห่งธรรมอุทยานนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันเปิดแบ่งปันเอาราคาเอา 1,900 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ สมเด็จเสือนอนกิน อีกหนึ่งรายการนะครับมาชมอันนี้นี่เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญปกไตรมาสแจกทานนะครับเหมือนกันกับเหรียญปกไตรมาสหลวงปู่ทิมนะครับนี่เศรษฐี รวยปฏิหาร77นะครับปลุกเสกในปี64อันนี้เนี่ยถ้าจองเหรียญทองคำนะครับก็จะแถม ลงยานะครับนี่ ถ้าจองชุดทองคำเนี่ยก็จะแถมนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน่าจะ110เหรียญนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนทุกท่านได้ชม นะครับจะเป็นปกนี่เป็นพระนาคปกนะโดยเฉพาะใครเกิดวันพุธนะครับมาประจำวันเกิด นะครับเป็นนาคปกเหมือนกันกับปกของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่นะครับนี่ที่ระลึกอายุครบ77ปี สวยๆเลยนะครับลงยาขาวรายการพิเศษนะครับนี่แถมมาใน ชุดทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ย110เหรียญเท่านั้นเป็นเนื้อทองแดง นะครับด้านหลังเห็นไหมครับก็จะต่อโค้ดกรรมการ นี่ เห็นไหมครับโค้ดกอไก่นี่ เลข684นะครับนี่มีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดนี่ด้านหลังก็จะมียันนะครับเป็นยันเหมือนยันใบพัดลงอิสวาสุ นะครับลงนี่ ลงยันในล้อมรอบนะโอ้โหนะครับแน่นมากๆสวยเข้มขลังมากนะครับผมนี่วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอาเพียงแค่750 บาทเท่านั้นนะครับมีกล่องเดิมครบเลย นะครับรายการถัดไปนะครับมาชม นี่นะครับอีกหนึ่งรายการนี้เป็นพระผง นะครับ ของดีราคาถูกนะครับนี่ไว้พึ่งพุทธคุณนะครับให้ลูกให้หลานได้ห้อยนะครับทำหายนี่ไม่ต้องเสียดายนะครับราคาเบามาก นี่นะครับเป็นพระเนื้อผง หลวงปู่นั่งในซุ้มแบบนี้นะครับเนื้อผงพุทธคุณด้านหลังในยันพระพุทธเจ้า16พระองค์ นะครับสร้างปี64นะครับวันนี้นำมาแบ่งปันราคาเอา400ถ้วนเท่านั้นนะครับ400ถ้วน นะครับสำหรับวัตถุมงคลก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับส่วนรายการอื่นๆมีพี่ๆบางคนนะครับที่จองไว้แล้วนะครับที่ติดจองแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้อาจจะมีบางรายการที่ยังว่างอยู่ยังรอเจ้าของอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวมีนะครับวัตถุมงคลที่ผมอาราธนาขึ้นคออยู่เป็นประจำนะครับมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมอันนี้นี่เป็นพระศรีวลียุคต้นหลวงปู่ที่หลวงปู่ท่านกดพิมพ์เอง นะครับกดพิมพ์เองถอดพิมพ์เองนี่เป็นเนื้อผง นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดสาลิกานะครับ เป็นตะกรุดสาลิกาเหมือนตะกรุดโลกธาตุนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็น แผ่นนะครับ เป็นแผ่นที่หลวงปู่ท่านจานมือ นะครับ แล้วจานหลายหลายแผ่นมากม้วนซ้อนกันนะครับผม เป็นของดีหายากนะครับ ที่แต่ก่อนหลวงปู่ท่านแจก ลูกหลานนะครับ แล้วก็ใครที่จะไปทำงานนะครับ ไปทำมาค้าขายไปหากินที่กรุงเทพนะครับ ที่บางกอกเนี่ยหลวงปู่ท่านก็จะให้ ท่านบอกว่าค้าขายดีนะครับนี่ นะครับ อีกเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ มังกรคู่นะครับ ที่ผมอาราธนา นะครับ ติดตัวมาเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าโหยาวนานหลายปีแล้วนะครับนี่ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหนนี่ขาดไม่ได้ ถ้าลืมมันก็ต้องกลับไปเอานะครับผม มีวัตถุมงคลหลวงปู่อยู่นี่อุ่นใจมากนะครับผมนี่ เหรียญมังกรคู่ปี 63 นะครับ ด้านหลังยันเหนือดวงรุ่นรวยทันใจ นะครับ เลขโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดตองหนึ่งเป็นเลขโฟหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ อันนี้นี่เป็นรุ่นมงคลนิดานะครับ อาจารย์นองวัดไซขาวนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสก ผมก็จะแขวนพระนะครับเรียบๆง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมพลาสติกธรรมดานะครับ ไว้พึ่งพุทธคุณ นะครับ ส่วนนะครับรายการอื่นๆ ถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลชุดเล็กๆนะครับ เป็นคลิปพิเศษแบบเรียวๆมา ให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ผมโอชนะจนขอลาทุกคนทุกท่านเท่านี้ครับ